เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเอง XD วันนี้เราก็อยู่กับเกม BARRY'S Prison Run นะครับผม ซึ่งเป็นเกมหนีคุณตำรวจออกจากคุกนั่นเอง เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะเริ่ม speedrun เลยแล้วกัน อันนี้คืออะไร กด yes โอเค หลอกแดกตังไปก่อนแล้วกัน โอเคมีทางให้ชี้อยู่นะผมระดับ easy มันก็ต้องมีทางบอกแหละว่าไปทางไหนแหละ ชิวๆเล่นเป็นแบบได้แค่มุมมอง <laughs> ทุยลิ้นพัน เล่นแค่ได้มุมมองที่หนึ่งเหรอ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับผมชิวๆผมมันเก่งอยู่แล้ว โอ้โห กระชากเลย โอเคมา เทพปลากัวได้เวลากำเนิดแล้ว โอเค ผมขอถอนคำพูดเพราะผมกากปลากัวครับ เฮ้ยเฮ้ยโดดเลยเฮ้ยโดดโอ้โห เมื่อกี้เป็นแค่วอร์ม มาได้เวลาคุณผู้ชม โอ้คนนี้ AFK ด้วย กดดิเพนเดี๋ยวมันก็มีบันไดลงมาเนี่ยเห็นไหมโดดโอ้โห ตายแล้ว กูเกลียดเกมนี้ โอ้โหเขารอให้ผมกดหรือไงให้ตายเถอะ ยังไงเนี่ย อ่ะ มาถึงอยู่เหรอ โอเค ถึงก็ถึง เดี๋ยวนะ Golden Cement ได้เวลาแล้ว ไว้ทุบหัวใช่ไหม โอเค ไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ โอเค โอ้โห แม่งกระชากอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ตรงนู้นแวบๆ ไม่มีทางไปอื่นแล้วเหรอ เราต้องไปเผชิญหน้ากับผู้คุมจริงดิ โอเค ไปก็ไป จำเป็นต้องไปแล้วคุณผู้ชม กดปุ่ม save ทันเลย ไม่ ที่จริงกูต้อง save ก่อนนะ มึงขี้โกงกูอะมึงไม่ให้กู save เลย ฮัลโหล โอเค หนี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 โอ้โห เขาดูมันแบบไล่หลังเลยแบบเราขึ้นมาทางนี้ใช่ไหม โอเค easy อยู่ เอาคนนี้ AFK อีกละ เอ้า ไม่เปิดไม่ได้อ่ะ อย่าบอกนะว่าผมต้องไปกดปุ่มข้างล่างก่อน โอเค รู้เรื่อง โอเค โดดโอ้โห กดปุ่ม นะ ผมดูก่อนขึ้นก่อน ไม่ทันการแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงไล่หลังมาแล้ว โอ้โห โคตรน่ากลัว พี่โดด โอ้โห ตกอีกแล้ว สภาพ โอ้โห โอ้โห โอ้ยไม่น่าหันหลังกลับไปเลย <laughs> แล้วใครมา add friend อะไรแถวนี้เนี่ย ใจเย็นอยู่เนอะไม่ว่างรับ โอเค ไม่ต้องหันหลังกลับไปแล้วผมว่า โดด พี่โดด โอ้โห ติด bug โอเค โดด โอเค เขาไม่ได้แล้ว คนคนนี้ก็ยังยืน AFK ไม่ไปไหนนะผม โอเค ถ้างั้นเราไปก่อนนะเพื่อน ไปเจอกัน ไปไม่ได้ เปิด โอ้โห โอเค โอ้โห โอ้โห โอเค ช่องกลาง ได้เวลา Minecraft Minecraft Oh my god Minecraft โผล่ที่ไหนเนี่ย มีลาวาด้วย มึงเป็นคุกภาษาอะไรมีลาวาวะ อ่ะ ง่ายอยู่ น่าจะผ่านไม่ได้แหละ ชิวๆแหละ เว้ย ตรงนี้ไม่น่าจะชิวนะ มีแบบหักด้วยอ่ะเว้ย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 โอเค รอบเดียวผ่าน ไป โอ้แม่งยังมืดเลยอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ มึงก็ออกแบบมืดเกิน มองไม่เห็นเว้ย
A few moments later.
โอ้โห มืดชิบหาย เมื่อไหร่มันจะผ่านตรงนี้ไปได้วะ อ่ะ รีบๆเถอะ เสียเวลากับตรงนู้นไปประมาณสัก10 นาทีน่าจะได้แล้วมั้งน่ะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปด้วยนะประเด็น อ่ะ เจอทางขึ้นแล้ว ได้โปรดเอาฉันออกไปจากตรงนี้เถอะ มืดเหลือเกินตรงนี้ โอเค ตรงนี้สว่างอยู่พอใช้ได้ เอาละเจอผู้คุมอีกแล้ว แล้วมันไปยังไงเนี่ยตรงนี้ โอเค กดสวิตช์ เรียบร้อย เริ่มใหม่ เกิดตรงไหน โอเค ที่เดิม แต่ประเด็นคือมันไปยังไงนี่แหละ มันไปยังไง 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 โอ้ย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  เดี๋ยวผมต้องวนกลับไปดูห้องนู้นก่อนอ่ะ มันมีอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสวิตช์หรือว่ามันเป็นอะไรอ่ะ โอเค เราเอาขึ้นไปแล้ว โอ้ยตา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 ยโอ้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 ยไม่โดนได้ไงวะ หาห้องไปก่อน เอานี่ไง เจอละ โอ้ย เทพปากลัวได้เวลา สำแดงฤทธิ์ โอ้โห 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 เก่งเกิน ไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ย เจอปุ่ม save อยู่ โอเค save เอ้า what อะไร เมื่อกี้คืออะไร เพิ่งจะขึ้นแล้วก็ตายเลย คืออะไรวะ อันนี้เป็นลิฟต์ โอเค กดสวิตช์ โอเค ลิฟต์มาแล้ว โอเค กดสวิตช์ โอ้โหโคตรช้าเลย ไปไงต่อ โอเค อันนี้อะไร กด อุ้ย อะไรอ่ะ ก็ไปไม่ได้ไม่ใช่หรอ อุ้ยวิ่งโคตรเร็วอ่ะ กดไม่ได้แล้ว ให้ไปตรงนี้เหรอ ชุบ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 เฮ้ยโดดอ่ะเฮ้ยโดดโอ้โหโดด โดดโอ้โหโดดโอ้โห โดด เก่งเกินนี่มันสุดยอดนินจานี่หว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บตกโอเคตก มา ได้เวลาแล้วแหละรอบนี้ต้องผ่าน โอเคอ๋อมันเป็นน้ำยา แล้วก็พอมาถึงตรงนี้เราก็จะวิ่งช้าเหมือนเดิมโอ้โหทำไมไม่วิ่งเดิมเหมือนเมื่อกี้วะสุดยอด The Flash อะ The Flash you know Speed Run อะ มาถึงตรงนี้แล้วทำไงต่อ มีเลเซอร์ด้วยแล้วต้องไปยังไงอ่ะ มีกล้องวงจร The door The door มี safe house กด เอ้า โอเคต้องถือมา เราไปขึ้นตรงไหนอะ ห้องนี้ไม่น่าจะใช่นะเจน โอเคเอาวางตรงนี้แล้วน่าจะขึ้นตรงเพดานนี่ใช่ไหมเพราะมีรูปมือให้แกะอยู่ มากระโดดขึ้นไป อือฮึออกเสร็จแล้วไงต่อ ตกได้ไง โอเค อ๋อไม่ถึงอีก โดด โอเคไม่ถึง ตัวละครผมมันเตี้ยเกินเลยไงให้ตายเถอะ มันต้องถึงดิ ช่องขึ้นมีทางไหน โอเค จัดไป ตรงนี้เล่นง่ายอยู่นะผมว่า ก็แค่ ไม่ให้มัน ไปตกตรงนู้นก็พอ โอเคตรงนี้ easy อยู่ easy อยู่ easy อยู่ อุ้ยเก็บตาย อ่ะไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ โอ้โห วิ่งเร็ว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 แบบเร็วจัดเลยนี่ โอเคโดดโอเคโดด โอเคโดดรู้เรื่องตายแน่ผมว่าตาย จังหวะนี้ผมตาย ไม่ตายว่ะ ไม่อย่างเอาโอ้โหโอเคขึ้นได้ ด่านเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตรงนี้อะ โอเคพอมาถึงตรงนี้ก็จะตก ตรงนั้นไงต่อกดโดด โอ้ยไม่ถึง โอเคไปต่อได้ โอ้ย เจอบอสอีกแล้วอะ <gasps> โอ้ยมีเลือดด้วยรอบนี้น่าจะเป็น boss fight แล้วผมต้องเอาอะไรมาสู้กับมันนะ เฮ้ยตรงนั้นมีช่องสีเหลืองอยู่ หรือว่าจะเป็นโอเคได้ละแต่เวลาเลย เอาแถมบอสยังติดบักด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิโอเคยิงแบบชิวๆเลยดิอย่างงี้ <laughs> สิ่งที่บอสปามาไม่มี damage ด้วยโอเคผมไม่น่าจะต้องวิ่งหนีแล้วอย่างงี้ชิวๆไป เอา แล้วไม่ลด เอา เล่นไม่ลดเกมผมหลุดเหรอ เอามาละ เมื่อกี้เกมผมน่าจะหลุดหรือเปล่าไม่รู้ โอเคชนะละ โอ้โหระเบิดด้วยโอ้โหไม่ยังเท่ ได้เวลาแล้วสินะ ได้เวลาสวนกลับกับผู้คุมทุกคน นี่มัน ทางนี้เอาปืนหาย เอา กลับมาเป็นออบบี้เหมือนเดิม โอเค เมื่อกี้น่าจะเป็นบอสรองแหละผมว่า ขึ้นไปก่อนแล้วกัน ด่านที่เท่าไหร่อะเนี่ยโอ้20กว่าแล้วน่าจะใกล้จบแล้วแหละ ทางออกเนี่ยแล้วมีขึ้นข้างบนอย่างนี้ โอ้โหเลเซอร์ ทำไมกูรู้สึกเสียวๆจังวะ อุ้ยถามจริงไม่โดนได้ไง <laughs> โอ้โห โอ้โหจังหวะนี้ เว้ยจะตก ไปทางไหนอะเอาด้านข้างนี่ไง โอเคทางหนี หรือว่ามันจะจบแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเตรียมตัวมาตลอด โอเคขึ้นไปข้างบน อันนี้อะไร กดปุ่มเซฟ หยิบ วาง หยิบวาง หยิบ วาง อ๋อ โอเค น่าจะต้องให้เราไปต่ออะไรนะ เป็นทางเดินอะผมว่าน่าจะใช่ ชัดเลยชัด โอเค ชัดเลย ถ้างั้นก็ ง่ายๆ easy easy โยนลงไป โยนลงไป โอเค อีกอันก็โยนลงไป เอาอีกอันกระเด็นลงไปนู่นอีก โอ้โห ไม่เป็นไร ผมว่า2อันก็น่าจะผ่านได้แหละ วาง แล้วก็เดิน ไม่ถึง วาง แล้วก็หยิบมา เนี่ย เป็นไง easy โอเค วาง ฮะ ทางออก ในที่สุด what จู่ๆก็เข้าเพลงตึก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 แล้วก็ถือปืนเฉยเลย แล้วผมนี่มันคืออะไร อ๋อ ไอ้ผู้คุม โอเค ได้เวลาแล้วสินะ boss fighting ตัวสุดท้าย โอ้โห ดูมันการกระสุน โคตรเวอร์ อ๋อ ยิงไม่เป็น damage ด้วยนะประเด็น ต้องยิงโดนอย่างเดียวเหรอ โอเค เราต้องใจนิ่งๆครับ ใจนิ่ง ใจนิ่งๆ ใจนิ่งๆ ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง ใจต้องนิ่ง ใจต้องนิ่ง โอ้โห easy guy ที่สุด ในที่สุด ฉันก็เป็นอิสระจากแก ในเวลาหนีแล้ว หนีไง อ๋อ นี่ไงเนี่ย ทางออก อันนี้อะไรอะ ซื้อละ บาย โอ้โห ใช้ Robux ซื้ออีก โอ้โห พอ หนีมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ไป ไม่ได้ โอเค คุณผู้ชม ในที่สุดผมก็เคลียร์เกมนี้ละ ขอบคุณสำหรับใครที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะผมก็ขอบคุณมากนะผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วผมก็ไว้เจอกันนะผม ก็กราบสวัสดีครับผม